نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اللهم زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. <clears throat> قوله: والمعراج حق. المعراج هو الصعود إلى السماوات السبع وما شاء الله من العلى إلى آخره. ดูตรง <clears throat> ฮาชียะห์หมายเลข 3 ด้านล่าง วันนี้เรามาดูคำอธิบายเกี่ยวกับสาระบางส่วนที่ยังคงตกค้างอยู่นะ จากหลักความเชื่อในเรื่องของอิสรอและมิอรอจนะ จากมะตันของท่านอิหม่ามอัตตอฮาวี ที่เราได้มีการแปลสำนวนของมะตันเอาไว้เมื่อวานนะ เกี่ยวกับเรื่องของอิสรอ มิอรอจนะ ตรงฮาชียะห์หมายเลข 3 قوله والمعراج حق จะอธิบายสำนวนที่อิหม่ามตอฮาวีได้กล่าวว่า والمعراج حق ที่บอกว่าการมิอรอจนั้นคือความจริงนะ การมิอรอจก็คือการขึ้นสู่ฟากฟ้าเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้านั้นคือฮักกุน คือความจริงนะ เกิดขึ้นจริง มิอรอจคืออะไร เขาบอกว่า อัลมิอรอจุ การมิอรอจนั้น ฮุวะอัสซุอูดุ มันคือการซุอูด ซออะดะยัสอูดูซุอูดัน ฟะฮุวะซออิดุน ซุอูดที่แปลว่าการขึ้นนะ อิลัสสมาวาติ ไปสู่ไปยังบรรดาฟากฟ้า อัสซับอี ทั้งเจ็ดนะ มิอรอจก็คือการขึ้นสู่เหล่าฟ้าทั้งเจ็ด วะมาชาอะ อะตอฟไปที่อัสสมาวาต และการขึ้นไปสู่มาสิ่งซึ่งนะ สิ่งความหมายตรงนี้ก็คือสถานที่ ชาอัลลอฮุ ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงมีพระประสงค์นะ สถานที่นั้นอยู่ตรงไหน มินบยานมา มินัลอูลา จากเบื้องบน หมายถึงว่าสถานที่ต่างๆนะ ที่อยู่เบื้องบนที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะให้ท่านนบีได้ไปนะ นั่นแหละคือการมิอรอจ มิอรอจก็คือการ ขึ้นสู่ฟากฟ้า แล้วก็สถานที่ต่างๆในฟากฟ้าที่ท่านนบีได้ไปเยี่ยมที่ท่านนบีได้ไปชมที่ท่านนบีได้ไปรับรู้นะหรือไปเห็นมานั่นเขาเรียกว่าการเมียรอดของท่านนบี วะฮาซาและการเมียรอดนี้นั้นวะฮาซาเอวะฮาซัลเมียรอดเนี่ย เหตุการณ์นี้เนี่ย ฮักกุนมันคือความจริง มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ยาจิบุลอีมานุบิฮิบิฮิบิฮาซานะบิฮิบิฮาซาฮาซาก็กลับไปหาอัลมิรอด ยาจิบุลอีมานุซึ่งการอีมานนั้นจำเป็นนะบิฮิต่อมัน ก็คือต่อเรื่องของการมิรอด การอีมานหรือศรัทธาในเรื่องของการมิรอดนั้นเป็นความจริง ฟีฮักกิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะใน ฮักคำว่าฮักในความหมายตรงนี้ก็คือในสิทธิแห่งท่านรอซูลุลลอฮ์ก็คือในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ วะมันนาฟาฮู และบุคคลใดก็ตามที่นาฟาฮูนาฟายันฟีนัฟยันที่แปลว่าปฏิเสธ บุคคลใดก็ตามที่นาฟา ที่ได้ทำการปฏิเสธฮูกลับไปหาอัลมิอราจบุคคลใดที่ปฏิเสธเรื่องของมิอรอจ ก็คือไม่เชื่อว่ามันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เป็นความจริง ฟาฮุวะฮุวะกลับไปหามันคนคนนั้นเนี่ยฟาซิกุนคือคนฟาซิก ฟาซิกคือคนที่ ทำบาปหรือคนที่ฝ่าฝืน หรือคนที่กระทำผิดนั่นเอง เหมือนที่ คุยสรุปให้เมื่อวานว่า อิสเราะห์มิอรอจใช่ไหมสองช่วงสองตอน ใครปฏิเสธเรื่องอิสเราะห์คนนั้นตกเป็นกาเฟร ใครปฏิเสธเรื่องมิอรอจอะห์ลุสซุนนะห์บอกว่าคนนั้นคือฟาซิก คำว่าฟาซิกหมายถึง เป็นคนที่ฝ่าฝืน ต่ออัลลอฮ์ ในเรื่องของหลักความเชื่อความศรัทธา แต่กระนั้นก็ตามยังคงถือว่าเป็นมุสลิมที่ฟาซิกเขาเรียก ฟาซิกเนี่ยถ้าแปลอีกความหมายหนึ่งก็คือคนที่ทำบาปใหญ่ คนที่ทำผิดบาปความผิดบาปที่ใหญ่เขาเรียกคนฟาซิก แต่สถานะนั้นยังถือว่าเป็นมุสลิมแต่เป็นมุสลิมที่ฟาซิก ถ้าไม่เชื่อเรื่องมิอรอจนะ วัลมิอราจุและในเรื่องของการมิอรอจของท่านนบีเนี่ย ฮาซอละมันได้เกิดขึ้น บะดัลอิสรออีภายหลังจากการอิสรอของท่านนบี มิอรอจนั้นเกิดขึ้นภายหลังจากการอิสรอมีอิสรอก่อนแล้วก็มิอรอจ ไอ้ที่ว่าเกิดขึ้นหลังอิสรอเนี่ยหมายความว่ายังไงบะดะวุซูลิฮิอิลัลมัสยิดิลอักซอคอริจัมมินัลมัสยิดี คำว่าเกิดขึ้นหลังอิสรอเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าอิสรอก่อน1วันหลังจากนั้น3วันให้หลังมีการมิอรอจไม่ใช่ แต่มันเป็นการเกิดขึ้นเนี่ยบะดะวุซูลิฮิวุซูลินนบี ภายหลังจากที่ท่านนบีนั้นได้วูซูลก็คือได้ไปถึงวะซอลายะซิรุวูซูลันวัสลันเห็นไหมวูซูลแปลว่าการไปถึง ถึงไหนล่ะอิลัลมัสยิดิลอักซอ นะภายหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปถึงมัสยิดิลอักซอนะ คอริจัมมินัลมัสยิดีคอริจันโดยที่ท่านนบีนั้น นะอยู่ภายนอกคอริจันแปลว่าอยู่ภายนอกไม่ได้แปลว่าออกนะ คอริดที่แปลว่าภายนอกดาคิลที่แปลว่าภายใน ในขณะเดียวกันคำว่าคอริดแปลว่าออกก็ได้ด้วยคอริจุนเป็นอิสมฟาอิล ดาคิรุนแปลว่าเข้าผู้ที่เข้าคอริจุนแปลว่าผู้ที่ออกนั่นคือความหมายเดิมของมัน แต่ในบางบริบทนะคำว่าคอริจุนจะต้องแปลว่าภายนอก เห็นไหมคนที่ออกก็คือคนที่อยู่ข้างนอก คำว่าดาคิรุนจะไม่แปลว่าผู้ที่เข้าจะแปลว่าภายในเพราะคนที่เข้าก็คือเขาอยู่ภายใน นั่นแหละถึงย้ำนักหนาว่าการแปลหนังสือภาษาอาหรับต้องขึ้นกับบริบทสำนวนภาษาไทยเราด้วย ไม่ใช่แปลดื้อๆนะแปลดื้อๆแปลตรงๆแปลตามคำ นะมันก็แปลได้แต่ความเข้าใจมันไม่กระจ่าง เพราะ ภาษาไทย เรามีสำนวนแบบหนึ่งเราก็ต้องใช้ สำนวนให้มันตรงกับภาษาไทยของเรานะขึ้นอยู่กับบริบททีนี้ แต่ภาษาไทยยังเป็นภาษาที่เราต้องเรียนเราต้องอ่าน ไม่ใช่ เรียนเฉพาะหลักการไวยากรณ์สำนวนภาษาอาหรับอย่างเดียวถ้าเราเรียนภาษาอาหรับเก่งแต่ถ้าภาษาไทยเราไม่เก่งเราจะเอาภาษาอาหรับที่เราเก่งไปถ่ายทอดให้ดูดีได้อย่างไรถ้าภาษาไทยของเราไม่เก่งภาษาแม่ของเราไม่เก่ง เห็นไหม เราต้องให้เก่งให้สวยงามทั้งสองภาษา เราจะได้เอาความงดงามในความหมายของภาษาอาหรับเนี่ยมาสามารถในการที่จะเรียงความหมายคำได้อย่างสวยงามในภาษาไทยของเราด้วยเพราะเราต้องพูดให้คนไทยฟัง ทีนี้วิธีการในการทำให้เราได้ มีความรู้เรื่องภาษาหนึ่งในนั้นคืออ่านหนังสือให้มาก หนังสือไทยควรอ่าน หนังสือฟอฎออีนหนังสือตะลีมหนังสือพวกเนี้ยมันช่วยเราได้นะช่วยได้เยอะเลย คอริจัมมินัลมัสยิดโดยที่ท่านนบีอยู่ภายนอกมัสยิด ไปถึงบริเวณมัสยิดอักซอปุ๊บออกมาข้างนอกแล้วก็ขึ้นสู่อะไร นะขึ้นสู่มิอรอจ ทีนี้ฟัลอิสรออูดังนั้นการอิสรอเนี่ย มุศรรหุมบิฮิฟิลกุรอานี มุศรรหุน มุศรริห์มุศรรห์เนี่ย มาจากคำว่าซอรีห์ซอรอฮะที่แปลว่ากระจ่างชัดหรือประจักษ์แจ้ง เขาบอกว่าฟัลอิสรออูการอิสรอนั้นมุศรรหุนแปลว่าถูกทำให้เป็นที่กระจ่างชัด หรือเป็นที่ประจักษ์แจ้งบิฮี ด้วยกับมันคือมันน่ะ ประจักษ์แจ้งชัดเจนฟิลกุรอานีในคัมภีร์อัลกุรอานคือมีการพูดอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องอิสรอในอัลกุรอาน นะมุศรอห์เนี่ย บิกอลิฮิตะอาลาด้วยกับถ้อยดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงตรัสในอัลกุรอานว่า ซุบฮานัลลซีอัสราบิอับดิฮิไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารามอิลัลมัสยิดิลอักศัลลซีบารักนาฮาวละ ลินุริยะฮูมินอายาตินา อินนะฮูฮุวัสซะมีอุลบะซีร นะ นี่แหละอายะห์นี้ไม่แปลแล้วนะเพราะแปลแล้วเมื่อวานจากท่อนบนความหมายเดียวกันเลย นี่แหละเขาบอกว่าถ้าเรื่องการอิสรอเนี่ยมันชัดเจน อัลลอฮ์พูดชัดเจนซุบฮานัลลซีอัสรอบิอับดิฮิ อัสรอแหละเป็นฟีอินของคำว่าอิสรอนะ ฟะลิซาลิกะ ด้วยเหตุดังกล่าวนั่นเอง ด้วยเหตุดังกล่าวนั่นเอง ด้วยเหตุนั้นเองลิซาลิก ลิซาลิกกลับไปหาอะไรล่ะ ฟะลิซาลิกะไอลิอันนัลอิสราอะมุศรรหุมบิฮิฟิลกุรอาน ด้วยเหตุที่กล่าวมานั่นเองก็คือด้วยเหตุที่บอกว่าการอิสรอเนี่ย มันถูกกล่าวอย่างประจักษ์ชัดในอัลกุรอาน ด้วยเหตุนั้นเอง ด้วยเหตุที่อัลกุรอานได้ถูกกล่าวไว้ชัดในเรื่องอิสรอ ทำไมล่ะด้วยเหตุนั้นแล้วยังไงล่ะยักฟูรุมุงกิรูฮู มุงกิรูเป็นฝ่ายของยักฟูรุ มุงกิรุฮูมุงกิรเป็นอิสมฟาอิลของอังการอยุงกิรุอินการันฟะฮุวะมุงกิรอินการที่แปลว่าคัดค้านหรือปฏิเสธ มุงกิรุแปลว่าผู้ที่ปฏิเสธฮูต่อมันเนี่ยต่ออะไรฮูกลับไปหาอัลอิสรอผู้ที่ปฏิเสธการอิสรอหรือเรื่องอิสรอนั้นยักฟูรุถือว่าตกเป็นกาเฟร ตกมุรตัด เอ้าไม่มีหนังสือเดียว เห็นไหม ไม่ได้หนังสือดี โอเค เดี๋ยวเรียนเสร็จคอยไปเอาพร้อมกัน นะ นี่แหละเพราะเหตุที่ว่าเรื่องการอิสรอเนี่ยมันถูกกล่าวอย่างประจักษ์ในอัลกุรอาน นะเพราะเหตุนั้นน่ะยักฟุรุมุงกิรุฮูผู้ที่ปฏิเสธหรือคัดค้านเรื่องการอิสรอนั้นจึงยักฟุรุกะฟะรอยักฟุรุแปลว่า ตกเป็นกาเฟร นะกลายเป็นกาเฟร ถือว่าตกศาสนา กาเฟรนี่หนัก ฟาซิกเนี่ยก็หนักแต่มันเบากว่ากาเฟรกาเฟรนี่คือหลุดศาสนาไปเลยแต่ฟาซิกล่ะฟาซิกเนี่ยยังอยู่ในกรอบว่าเป็นมุสลิมแต่ทำสิ่งที่ผิดแค่นั้นเองฟาซิก แต่ถ้ากาเฟรเนี่ยคือหลุดพ้นจากความเป็นมุสลิมไปเลย เอาแล้วทีนี้วันเมียรอจูแล้วเรื่องการเมียรอดล่ะ เมียรอดเนี่ยทำไมคนที่ปฏิเสธเรื่องเมียรอดเป็นแค่ฟาซิก แต่ถ้าปฏิเสธเรื่องอิสรอคนนั้นตกเป็นกาเฟร ทำไมการปฏิเสธเรื่องเมียรอดการขึ้นฟ้า ถ้าไม่เชื่อมันฮุกมถือว่ายังเป็นมุสลิมแต่เป็นมุสลิมที่กระทำผิด ในฐานที่ไม่เชื่อและไม่ศรัทธา เพราะอะไรถึงต่างกันทั้งที่มันคือเหตุการณ์เรื่องเดียวกัน เขาจึงบอกต่อไปว่าวัลเมียรอจุ และในเรื่องการเมียรอดนั้นยากาดูเกือบจะกาได้ยากาดูไม่เกือบจะนะเกือบจะอะไรยากูนูนัสซอนเกือบที่จะเป็นอะไรนัสซอน เป็นตัวบท ซอรีฮันที่ชัดแจ้งเกือบจะเป็นตัวบทที่ชัดแจ้งยากาดูเกือบจะชัด ซอรีฮันเนี่ยมุซอรอเห็นไหม ถ้าอิสรอเนี่ยมันประจักษ์ชัด อายะห์ระบุ แต่ เมียรอดเนี่ยมันแค่ยากาดูมันแค่เกือบจะชัดแค่นั้นเอง นั่นแหละเกือบกลายเป็นตัวบทที่ชัดเจนก็คือหมายถึงยังไม่ชัด 100% ลิกอลิฮิตะอาลา นะเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่า วะละกัดรออาฮุนัซละตันอุคราอินดะซิดเราะติลมุนตะฮาอินดะฮาญันนะตุลมะวา อายะห์นี้เราก็แปลกันแล้วเมื่อวาน นี่แหละที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าและขอสาบานว่าเขานั้นได้เห็น เขาก็คือได้เห็นญิบรีลอีกครั้งหนึ่งเห็นที่ซิดเราะติลมุนตะฮาณจุดนั้นมีญันนะตุลมะวา นะ นี่แหละ วะอินนามาลัมยะกุนซาลิกะศอรีฮันอ้าวดูเอาแล้ว ในว่า มันมีการยกอัลกุรอานเหมือนกัน หลักฐานเรื่องอิสรอก็มีในกุรอานซุบฮานัลลซีอัสรอบิอับดิฮิ หลักฐานเมียรอดเอาเขาก็ยกมาเหมือนกันวะละกัดรออาฮุนัซละตันอุคราอินดะซิดเราะติลมุนตะฮาอินดะฮาญันนะตุลมะวา แล้วไหนว่าไม่ชัด ไม่ชัดยังไง ก็อิสรอชัดในกุรอานเมียรอดก็มีการยกขึ้นมาอีกเหมือนกันก็มันอยู่ในอัลกุรอาน แล้วไหนว่าไม่ชัด แล้วทำไมจึงมีสองมาตรฐานถ้าอิสรอไม่เชื่อตกเป็นกาเฟรถ้าเมียรอดไม่เชื่อถือว่าเป็นมุสลิมอยู่แต่ฟาซิกทั้งที่ว่าพอพูดเรื่องหลักฐานการเมียรอดก็มีอยู่ในอัลกุรอาน เอาดูให้จบ ว่าอินนามาลัมยะกุนซาลิกะศอรีฮัน เขาบอกว่าว่าอินนามาอันที่จริงหรือแท้ที่จริงแล้วลัมยะกุนซาลิกะ ซาลิกเป็นอิสมของลัมยะกุน ที่สิ่งดังกล่าวนั้นมันไม่ศอรีฮันมันไม่ประจักษ์ชัด ที่ว่าหลักฐานเรื่องเมียรอดน่ะไม่ชัดแจ๋ว 100% ทั้งที่ว่ามีอยู่ในอัลกุรอานแล้วทำไมถึงบอกว่ายังไม่ชัดอีกเพราะอะไรรู้ไหม ลิอันนะฮูนะ นั่นก็เพราะว่า อะไรลิอันนะฮูลิอันนัลมิรอดเนี่ย ลิอันนะฮูไม่ใช่มิรอดตอนนี้เป็นดอมีรุชะไม่ต้องหาที่กลับลิอันนะฮูลิอันนัลฮาลวะชะเพราะว่า แท้จริงแล้ว ลัมยัสบุต บินัสซินกอตอียิน เกานูเป็นไฟของลัมยัสบุตเกานูซิดรติลมุนตะฮาฟาวกัสสมาวาติสบอี ลิอันนะฮูเพราะว่าลัมยัสบุตยังไม่ปรากฏชัด คำว่าลัมยัสบุตเนี่ยหมายถึงยังไม่ยืนยัน ได้อย่าง 100% ยังไม่มีการยืนยันได้อย่าง 100% บินัสซินด้วยตัวบท กอตอียิน ที่เป็นตัวบทที่มันประจักษ์กอตอีก็คือตัวบทที่เด็ดขาด ตัวบทที่ดิ้นไปไหนไม่ได้ ยังไม่มีการยืนยันด้วยตัวบทที่ประจักษ์ อะไรล่ะที่ยังไม่มีการยืนยันน่ะ เกานุ ซิดรอติลมุนตะฮาเกานุแปลว่าไอตัวของซิดรอติลมุนตะฮาที่ถูกกล่าวในอัลกุรอานนั้น นะว่าตัวของซิดรอตุลมุนตะฮาเนี่ยฟาวกัสสมาวาติสซับอีว่ามันนั้นอยู่เหนือฟาวกอเหนืออัสสมาวาตเหนือบรรดาชั้นฟ้าทั้งเจ็ดอันนี้ไม่ชัด ใช่ไหม คำว่าไม่ชัดในความหมายตรงนี้ก็คือไม่มีหลักฐานจากหะดีษมุตะวาติรและจากอัลกุรอานเนี่ยมายืนยันมาสำทับว่าไอ้คำว่าซิดรอตุลมุนตะฮาเนี่ยมันคือสถานที่ที่อยู่บนฟ้า รู้ชัดแต่เพียงว่าซิดรอตุลมุนตะฮานั้นมีอยู่จริง แต่ยังไม่มีตัวบทใน หะดีษหรือในอัลกุรอานที่เป็นตัวบทแบบกอตอีนะเข้าใจคำว่ากอตอีด้วย ตัวบทที่กอตอีตัวบทกอตอีคืออะไร จำให้ดีนะ หลักฐานมันจะมีสองแบบหลักฐาน กอตอีกับหลักฐานอีกอันหนึ่งอะไร กอตอีกับ อะไร ซอนนี่จำไว้ เดี๋ยววิชาท้ายๆอินชาอัลลอฮ์กำลังพยายามอยู่เนี่ยเร่งหนังสือให้จบ เราต้องเรียนวิชาหนึ่งคืออุซูลุลฟิก อุซูลุลฟิกเนี่ยเป็นวิชาหนึ่งที่ เราต้องเรียน เพราะอุซูลุลฟิกเนี่ยมันจะทำให้เรารู้จักเขาเรียกว่าหลักฐานเรียกว่าระดับน้ำหนักของหลักฐานและอุซูลุลฟิกเนี่ยจะแจกแจงไว้ให้ว่าหลักฐานจะมีอยู่สองลักษณะ หลักๆก็คือดะลีลกอตอีกับดะลีลซอนนี ดะลีลกอตอีคือหลักฐานที่ประจักษ์ ถ้าภาษาทนายความเขาเรียกว่าประจักษ์หลักฐาน ประจักษ์พยาน มันดิ้นไปไหนไม่ได้มันเถียงไม่ได้มัน แปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้นี่เขาเรียกว่าประจักษ์หลักฐาน เช่นคนหนึ่งฆ่าคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างเงี้ย นายกไปฆ่าเกิดเหตุการณ์ว่านายกไปฆ่านายข นะ ยังไม่ฮุกกลมว่าฆ่าก่อนดีกว่าเอาเป็นว่านายขอเนี่ยมันตาย ในขณะที่นายกเนี่ยถูกต้องสงสัย แล้วทำไมถึงสงสัยว่านายกเป็นคนฆ่า เพราะอะไรก็เพราะว่า ในเหตุการณ์ที่ไปพบเนี่ย ตอนที่ไปพบนายขอตายหาอยู่นั่นน่ะมันมีนายกอยู่ด้วยอยู่ในนั้นกันสองคน และ บริเวณคอ ของนายกที่ถูกฆ่าน่ะ ถูกฆ่าด้วยมีดแทงสมมติไปด้วยแทงแล้วพอชันสูตรศพปุ๊บบริเวณคอเนี่ยมันมีลายนิ้วมือที่เป็น DNA ของนายกอยู่ด้วย นะ ก็เลยทีนี้ ตำรวจศาลท่านตัดสินว่าไงท่านตัดสินว่า นายก ตำรวจเนี่ยไม่ใช่ตัดสินตำรวจสงสัยว่านายกเนี่ยเป็นคนฆ่านายขอเพราะอะไรเพราะเหตุการณ์อยู่กันสองคนและบนร่างกายเนี่ยบริเวณคอโดนรัดคออาจจะเป็นการรัดคอเขาเรียกเป็นการอนุมานว่านายกเนี่ยไปรัดคอเลยทำให้บริเวณคอของผู้ตายเนี่ยมีลายนิ้วมือ ของนายกอยู่นี่ก็เรียกว่า แล้วก็ชี้เป้าว่านายกเป็นคนฆ่านี่เขาเรียกว่าถ้าเป็นหลักฐานทางกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานแบบซอนนี่ หลักฐานซอนนี่ก็คืออะไรก็คือยังดิ้นได้เข้าใจไหม นายกอาจจะบอกว่าอ๋อไอ้หลักไอ้ที่รอยนิ้วมือน่ะเพราะอะไร เพราะว่าฉันเห็นเขาน่ะโดนแทงมาก่อนไม่รู้ใครแทงแล้วฉันก็ต้องการจะช่วยเหลือเขาต้องการจะลากเขาน่ะไปหาหมอหายไปมันดิ้นไปอย่างอื่นได้มันตีความได้มันตะวินได้ นี่ก็เรียกว่าเป็นหลักฐานที่ดิ้นได้เขาเรียกว่าดาลิลซอนนี่เขาเรียก มันเป็นไปได้หลายทาง แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีกล้องวงจรปิด เห็นภาพอยู่เลย แล้วไอ้ด้ามมีดที่แทงนายกอยู่มันมี DNA มันมีลายนิ้วมือของนายขออยู่ด้วยเลย ไอ้กล้องวงจรปิดไอ้ อะไรเขาเรียกลายนิ้วมือที่อยู่บนด้ามมีดน่ะ มันคือประจักษ์หลักฐานที่ทำให้นายกดิ้นไปไหนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีภาพกล้องวงจรปิดอยู่ไงนี่เขาเรียกว่าดาลิลกอตอีเขาเรียก หลักฐานที่แปลเป็นอื่นไม่ได้หลักฐานที่ตะวีนไม่ได้หลักฐานที่ดิ้นไม่ได้เขาเรียกประจักษ์หลักฐานก็คือดาลิลกอตอีในทางอุซูลุลฟิก เข้าใจนะ เอาทีนี้พอในหลักการศาสนาเนี่ยดาลิลซอนนี่คืออะไรดาลิลกอตอีคืออะไรจำไว้นะ ดาลิลกอตอี ดะลีลกอฏอีหลักๆมีสองอย่างเท่านั้นหนึ่งคืออัลกุรอาน อัลกุรอานคือดะลีลกอฏอี สองคือหะดีษ และต้องเป็นหะดีษในระดับมุตะวาติร มุตะวาติรคือหะดีษที่มีการรายงาน เป็นนับร้อยสายรายงานมาพูด ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปอาศัยอิงแอบกับวิชามุสลิฮะดีษที่เราเรียนหนังสือวรกอตมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเป็นหะดีษธรรมดา หะดีษซอฮีฮ์ นะต่อให้แม้กระทั่งเป็นหะดีษซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรีมีหะดีษปรากฏและหะดีษซอฮีฮ์ ถ้าเป็นเพียงหะดีษเดียวหรือสายรายงาน1 2 3มี2 3สายรายงานที่ไม่ถึงระดับมุตะวาติรเนี่ย หลักฐานจากหะดีษนี้เขาจะเรียกว่า เป็นดะลีลซอนนีไม่ใช่ดะลีลกอฏอีตามหลักวิชาการ เห็นไหมฉะนั้นเวลาที่เราเอาหนึ่งหะดีษมาเป็นหลักฐาน อย่าว่าแต่เอาหะดีษดออีฟมาเป็นหลักฐานอย่างหนาแน่นเลยหะดีษต่อให้ซอฮีฮ์แล้วมันก็เป็นหลักฐานแค่ซอนนีแค่นั้นเอง ถ้าจะให้มันเป็นหลักฐานแบบกอฏอีเนี่ย ต้องหะดีษนั้นมุตะวาติรเท่านั้น นะหรือถ้าไม่เป็นหะดีษก็ต้องเป็นอัลกุรอานเท่านั้น เอาทีนี้มันมาเกี่ยวข้องยังไงเอา ก็ใช่อัลกุรอานคือหลักฐานแบบกอฏอี แล้วก็นี่ไง อัลกุรอานก็พูดถึงอินดะซิดรอติลมุนตะฮาแล้วมันไม่ชัดตรงไหนอีก คำตอบคือใช่ ซิดรอตุลมุนตะฮาน่ะมันชัด แต่ประเด็นปัญหาคือหลักฐานไหนล่ะที่มาบอกว่าซิดรอตุลมุนตะฮามันอยู่เหนือชั้นฟ้าน่ะมีไหมที่มันเป็นกอฏอี นี่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เข้าใจไหมนี่คือการเชื่อมโยงหลักฐาน ไอ้ซิดรอตุลมุนตะฮาน่ะมันกอฏอีคือตัวมันน่ะมีอยู่จริง มีอยู่จริง เพราะกุรอานพูดถึง แล้วทีนี้เราไม่ได้ปฏิเสธ ซิดรอตุลมุนตะฮาใครปฏิเสธซิดรอตุลมุนตะฮา ถือเป็นกาเฟรเพราะปฏิเสธสิ่งที่อัลกุรอานพูดถึง แต่ เรากำลังไม่ยอมรับว่าซิดรอตุลมุนตะฮาน่ะมันอยู่เหนือชั้นฟ้าชั้นที่7เพราะอะไรเพราะไม่มีหลักฐานกอฏอีคือหะดีษที่มุตะวาติรก็ดีหรืออัลกุรอานอายะอื่นก็ตามที่มากำกับว่าไอ้ซิดรอตุลมุนตะฮานั้นฟาวกัสสมามันไม่มี พอไม่มีปุ๊บมันจึงเชื่อแบบดิ้นไม่หลุดไม่ได้ว่าซิดรอตุลมุนตะฮาอยู่ชั้นฟ้า ก็เลยทำให้มีกลุ่มมุสลิมบางพวกเนี่ย ที่ไม่เชื่อเรื่องการเมียรอดเนี่ยเขาก็ไม่ถือว่าตกเป็นกาเฟรเพราะอะไร เพราะ มันไม่มีหลักฐานมากำกับแบบกอตอี้ไงว่าซิดเราะตุลมุนตะฮาอยู่เบื้องบน และการเมียรอดท่านนบีขึ้นเบื้องบนฉะนั้น ต่อให้ซิดเราะตุลมุนตะฮาถูกพูดถึงในอัลกุรอานก็หาใช่ว่าจะหมายถึงเหตุการณ์ในเมียรอด ไออายะที่ว่านบีเห็นญิบรีลอีกครั้งหนึ่งเห็นที่ซิดเราะตุลมุนตะฮาณจุดนั้นมีญันนะตุลมะวาเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธเพราะนี่คือหลักฐานกอตอี้แต่เขาปฏิเสธว่านี่นะมันคือเรื่องราวตอนเมียรอดหรือไม่แค่นั้นเอง แต่ก็มีหลักฐานในหะดีษแต่หะดีษเหมือนที่บอกว่าเป็นหะดีษที่ ไม่ได้อยู่ในระดับมุตาวาติรก็เลยทำให้ถูกจัดว่าให้เป็นหลักฐานในระดับซอนนียะห์เท่านั้น รายละเอียดมันเป็นแบบนี้ นะ นี่แหละเขาต้องบอกว่าลิอันนะฮูลัมยัสบุตบินัสซินกอตอียินกาวนุซิดเราะติลมุนตะฮาในฟอกัสสมาวาติสซับอีมันไม่มีหลักฐาน นะที่เป็นกอตอีมายืนยันว่าซิดเราะตุลมุนตะฮาอยู่เหนือชั้นฟ้าชั้นที่7นะ ก็เลยทำให้ มีการ ละหลวมในเรื่องของการฮุกกลมสำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องการเมียรอดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่พูดถึงว่ามุสลิมในกลุ่มอื่นนะแต่ว่าในอัลสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เชื่อมั่นอย่างประจักษ์ชัดว่าการเมียรอดก็ดีหรือแม้กระทั่งการอิสเราะห์ก็ตามเกิดขึ้นจริงและเป็นเหตุการณ์ที่ประติดประต่อระหว่างกันและกัน นะ ทีนี้วะกอละบะฎุฮุมอัลมิอราจุซาบิตุมบิลกิตาบิอัยฎอนแต่มีทัศนะ บางนักวิชาการบางท่านบอกว่ามิอรอดเนี่ยมันถูกยืนยันด้วย อัลกุรอานเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาดูต่อ วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาลาวะอาลัม